อืม
วันนี้ เพาะเม็ดสลัด
เพาะเม็ดอืม
อันนี้พันธุ์อะไรนะครับ
พันธุ์อินิคอสใช่ไหมอ้อน เออคอสคอสคอสกรีนคอส
วันที่สิบห้า
อืม
พฤษภาสองห้าหกหก
ใส่อะไร
ป้าใช้ ใช้อะไรนี่ใส่
อืม อืมติด
ลองลองเจ็บให้ดูหน่อย
สีเล่งมาก อันนี้ไม่เก่าใช่ไหมแม่ ไม่เก่าใช่ไหม
เพราะหยอดทีละเม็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 ด
ใช่
ไม่ละหลุมหลุมละเม็ด
อืม
หลุมละเม็ดหลุมละเม็ด เพื่อที่ จะได้แยกต้นกล้าอย่างสะดวก เวลาเพาะเวลานำไปปลูก เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะเวลางอก อันนี้คือ สลัดที่เพาะมาแล้วประมาณ สองอาทิตย์ งอกงาม อันนี้กินพันธุ์สลัดกินโอ๊ก พันธุ์สลัด งอกงาม เดี๋ยวก็จะนำไปปลูก อีกที่หนึ่ง กินโอ๊ก คอส